เซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์ครับ มื้อนี้ก็มาแวะหาอีพ่อ รอบเดือนหนึ่งอะมาเทื่อนี้สิมาหักข้าวโพดครับนี่ ผลของการลงทุนลงแรงครับ โอ้ บ่ว่าสิได้กินได้ครับนี่ น้ำโซล่าเซลล์ออกจากปั๊มเลยนี่ครับนี่ จ้ะ อันอีพ่อว่าขายได้เท่าไหร่ก็ละ เล็ก ขายได้ประมาณ 1,700 1,800 นี่แหละประมาณนั้นนะครับ
2,000 แล้ว
อันนั้นนั่น ฝั่งทางพุ่นเนาะ ฝั่งทางพุ่น กำลังแก่ครับ โอ้ ใส่ได้เลย ผู้เฒ่าบ่อยากไปอยู่กรุงเทพฯ แล้วก็มาหาเจาะหลอกใจแหลกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ปลูกข้าวโพด ปลูกผัก ปลูกผัก คันมันได้ มันหลายก็เราก็ขายพะนะ นี่เด้อผู้มาเบิ่งอีพ่อ เย็นนั้นนี่เด้อ ผู้มาเบิ่งอีพ่อ อยู่จักเดือนแล้วก็เอี้ย เฝ้าอีพ่อจักเดือนก่อน
อยากอายเว้าวะ
ฮะ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ นั่น เราก็สิกลับกรุงเทพฯ เรามาหับเราเด้อนี่ แม่บ้านนี่ แกไปเล็ก เอี้ยผมน้องผม มาเบิ่งอี มาหาอีพ่อ มาคิดฮอดอีพ่อ ผู้เฒ่าเล่นโต บ่อยากไปกรุงเทพฯ เอาข้าวโพดมา ข้าวโพดมาปลูกครับ ได้กิน ได้ขาย เหลือให้ลูกแล้วก็เอาไปขายนี่ ประมาณจัก อันนี้ประมาณจักงานหนึ่งเนาะ ถึงบ่บุนี่ ไอ้ฝั่งทางพุ่นสองงาน อันนี้ประมาณงานหนึ่ง ประมาณสามงานครับ
สมบูรณ์ขนาดนี้วะ
ได้ปุ๋ย ได้ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอัน
แบบนี้เต็ม
ใส่ปุ๋ยสูตรไอ้ 25-77
เว้นตกว่าเท่าไหร่ดอก
กะวานอีพ่อเราลักเอาปุ๋ยสูตรผมมัน เอามาหว่านหมดเลยไหมปะนก งามคัก ปานนี้ต้น อัน ไอ้งัวกับควายลูกสาวหล่าเราก็สิเอาไปให้ลูกสาวกลาง บ่แม่นลูกสาวหล่า นี่ครับ ก็มีแมงเต่าทอง แมงเต่าทอง
หลายเป็นพันหลา
บ่ได้ฉีดยาปานใดดอกครับ งามคัก งามเนี่ย หลายหลาย งามไม่ฝักเลยครับ พูดนะครับ อันนี้หลังจากไอ้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับนี่ เราก็ให้หลานมาตี เราก็ปลูก บัดนี้เราก็ให้ลูกชายใหญ่เรามาดอนอันเดินสปริงเกอร์ครับ เดินสปริงเกอร์ไปนะ โอ้ สุดยอดเลย
เฮาก็สิเอาไปเท่าใด เฮาผู้ละ
งามคักงามเลยครับ
หลายเติบอยู่ หลายอยู่ เฮาค่อยมาเอาเด้อท่าน ฮะ เฮาค่อยมาเอา บ่ต้องมาเอามื้ออื่นดอก มันบ่แซ่บ
กำลังสิแก่ครับ กำลังสิแก่ ครับเนี่ย ได้ โอ้ย คักดีเลย ประโยชน์หลายอย่างเลยครับนี่ ข้าวโพดนี่ คันนั้น ต้นเนื้อนี่ก็เอาไปให้งัวครับ ได้หมด ได้กินหมดงัว งัวให้ควายกิน สุดยอดเลยครับนี่ เห็นบ่ นี่แหละครับ ผู้เฒ่าเนาะ ขยัน อยู่บ่เป็น เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ขายให้ชาวบ้านเลยครับ คันสี่ฝัก 20 บาท <laughs> ฝักละ 5 บาทครับ ให้พี่น้องได้อยู่ได้กินนำครับ ให้ลูกให้หลานครับ เหลือจากนั้นเราก็เอาไปขาย ให้ลูกหลานไปขาย ให้เอื้อยผมไปขาย ให้น้องไปขาย ได้เงินเกือบ 2,000 แล้ว
ม่วงเทิงเป็นหน่วยจะหา
อันนี้ก็สวนผักย่อยๆ กำลังใหญ่ผักคะน้า แม่ผักอิหยังนี่ลานี่ ผักเขียว ผักเขียวใหญ่เห็นบ่ ผักเขียวปีติ เอาไปเฮ็ดคั้นส้มไหมครับ เนี่ย เบ้ย ปลูกอิหยังก็งาม
หน่วยแต่ตายหาบ่กู้บ่เป็น
อันนี้บักม่วงหยังเกาะ
ม่วงกะลอน
บักม่วงกะลอนมันนะ เอ้ย
ตอนสุกครับ
เป็นส้วมเป็นส้วมอยู่พุ่นน่ะ ดกคักดกแน่ อีพ่อว่าแล้วสิตัดทิ้งไว้นะ ย่านเจ้าของย่านตายแตกออกแตกบอก บักนี่ครับ ไอ้มะละกอฮอลแลนด์ครับ โอ้ย ได้กิน ใช้บักแตง โอ้ บักแตงนี่แตงไง
เพียเพียไป
นั่น ได้ซ้ำนั่นล่ะ
แตงย่าน
แตง
งาม
แตงกวา
แตงกวา ไม่ มึงอีพ่อเราเฮ็ดหยังก็ได้อยู่ได้กินหมด เป็นย้อนบ่อยากไปกรุงเทพฯเลยไหม เพิ่นบ่ไป เพิ่นบ่ไปหลาย เฮาก็มาหาแล้วเนาะ คิดยากหยัง
สมหน้าเฮาบ่ติ
สมน้ำหน้าบ่บัดนี้ มันก็เป็นตาอยู่ได้แหละครับ มันมีน้ำมีท่าเนาะ เห็นบ่ครับ น้ำปลาก็ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ เนี่ย บ่มีปัญญา <laughs> ด่างซื้อมาก็หมุนหมด น้ำเลิกเด้ครับนี่ ประมาณจัก 3 เมตรพุ้นละ เปิดน้ำ มาซอยกัน อันนี้ฟักทองครับ ฟักทอง แตงกวานะ
โอ้โห บอกอันที่ลาไว้รุ่นสองคนนะ
ห่วย